สวัสดีครับ เดี๋ยวไป อัดเสียงจาก Google แปลแปลภาษากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเอาเสียงจาก Google มาตัดต่อ ในแอป KINEMASTER กันนะครับ วิธีการนะครับก็ตั้งอัดหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ตั้งอัดหน้าจอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรมแปลภาษาเลย เลือกนะครับ เลือกอังกฤษแปลเป็นไทยนะครับ อังกฤษแปลเป็นไทยนะครับ แล้วก็แตะเพื่อป้อนข้อความ อ่า ก็จะก็พิมพ์ไปเลยครับ สมมุตินะครับ ผมจะพิมพ์คำ มีชื่อ ชื่อเสียง มาก ใน ไทยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเรากดคำว่าไป แล้วกดตรงนี้นะครับ ตรงลำโพงนะครับ เพราะเราตั้งอัดหน้าจอไว้แล้วนะครับ คือท่อนไหนเราก็อัดท่อนนั้น แล้วก็ เอ่อ เซฟออกไป เซฟออกไปอย่างเงี้ยครับ ตัดเป็นท่อนๆก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับ
มีชื่อเสียงมากในไทย
เนี่ยแล้วมีชื่อเสียงมากในไทยนะครับ เราก็กดหยุด หน้าจอการอัดนะครับ แล้วเราเพื่อเราจะอัดท่อนใหม่ เราก็ กดอัดบันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเราได้ไปแล้วคำหนึ่งครับ แล้วเราก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ อังกฤษแปลเป็นไทยนะครับ แต่แต่เราพิมพ์ภาษาไทยได้ครับ อ่า ผมผมก็พิมพ์ไว้แล้ว <coughs> ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็กดอัดหน้าจอเหมือนเดิมครับ ปกติ แล้วก็กดลำโพงตรงนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ่า แล้วก็กดหยุด จากหน้าจอครับ เราก็ไปกดคำใหม่ ไปเลือกคำใหม่ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ มีแฟนหรือยัง พิมพ์ภาษาไทยนั่นแหละครับ
มีแฟนรึยัง
แล้วเรากดตรงลำโพง
มีแฟนรึยัง
นี่ครับ กดตรงลำโพง แล้วก็บันทึกไปครับ แล้วก็เราก็กดหยุด แล้วก็ออกไปจาก Google แล้วก็เราไปตัดต่อใน KINEMASTER กันนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยาก เทคนิคดีๆก็นำมาฝากกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไป KINEMASTER นะครับ เราไปเอาเสียงที่อัดไว้ สมมติผมลงพื้นหลังไว้แล้วนะครับ เราก็ไปเลือกเลยครับ นี่ครับ อ่า
มีชื่อเสียงมากในไทย
มา มาแล้ว เราก็ถอดเสียงนะครับ แยกเสียงออกมาเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ แล้วเราก็ลบตัวนี้ออกไปซะ อ่า เราก็จะได้เสียงมาครับ
มีชื่อเสียงมากใน
เราก็ตัดเอาท่อนที่เขาพูด อ่า แล้วเราก็เลื่อนหาจังหวะที่เราจะลงนะครับ
มีชื่อเสียงมากในไทย
อ่า เราก็ไปลงต่อ
ไม่เป็นไรครับ
อ่า แล้วก็ตรงนี้เลย ก็ตัดช่วงที่พูด เราก็เลื่อนมาดูนะครับ แยกเสียงออกมา ตัวนี้ก็ลบออกไป อ่า เราก็จะได้ตัวเฉพาะตัวเสียงมานะครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ่า ไปเอาอีกอันหนึ่งมา นี่ ก็ทำเหมือนเดิมครับ แยกเสียงออกมา ติ๊กถูกนะครับ แล้วกดลบไป
มีแฟนรึยัง
อ่า เราก็ได้แล้ว ก็รูดเอาเฉพาะตรงที่เขาพูดเนี่ยครับ
มีชื่อเสียงมากในไทย ไม่เป็นไรครับ มีแฟนรึยัง
ครับ เทคนิคดีๆก็นำมาฝากกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ